เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตตามที่มันเป็นจริงไม่หลงไปตีราคาโลกไม่หลงไปตีราคาชีวิต จนสยบยอมนิดๆหน่อยๆก็มาทุกข์มากุ้นมากัดมากุ้น มากุนมาเครียดอยู่ตรงนั้น ที่เราเครียดเราเราเป็นทุกข์อยู่ทุกวันนี้เพราะเราเห็นแก่ตัวมาก เห็นแก่ตัวมากจนไปผูกคอตาย นึกว่าตัวเองทุกข์คนเดียวในโลก ตายเสียดีกว่าจะอยู่เลยเพราะว่าผูกคอตายบนต้น นั่นคือเกิดมาจากความเห็นแก่ตัวนะครับ ไม่มีปัญญาคนโง่ไม่ใช่บัณฑิต ทีนี้จบด็อกเตอร์ปืนยิงหัวตัวเองตาย ผูกคอตายแต่พืชด็อกเตอร์พิบาลยังวะนะ ถ้าเป็นโหหลายตัดตัดเตอร์ออกคงจะเหลือแต่ตัวด็อกแต่มันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ นี่คือยังไม่เป็นบัณฑิตในทางพุทธศาสนาเลย นี่แน่นอนก็ต้องการศึกษามันต้องมีคุณภาพคือดี มีความสุข แล้วก็ เก่งด้วย เอาสามอันนะ เก่งดีมีความสุขนี่คือคุณภาพ อะไรเป็นเครื่องวัดการศึกษา คุณภาพอันนี้ถ้าเรียกว่ากุ เป็นผลของของกุศลกุศลแปลว่าความฉลาด กุศโลภาวะภาวะที่ฉลาดขึ้น มีอะไรบ้างหนึ่ง อโรคยะ ไม่มีโรค อันนี้เป็นเป็นคุณภาพของกุศล คุณภาพของความรู้ของปัญญา กุศลนั่นแปลว่าความฉลาดของเข้าใจ กุศโลภาวะภาวะที่ฉลาด ในข้อที่คิดในกิจที่ทำในคำที่กล่าวในการดำเนินชีวิต ที่ดีงามถูกต้อง มันจะต้องโชว์ขึ้นมาก่อนคือหนึ่งอโรคยะ ไม่มีโรคลองเขียนไว้ดูสิ มันไม่โรคเบิร์นปวดหัวปวดท้องไหนเลยแถวนี้ยังเข้าใจโรคไม่ถูก ทเวเมภิกขเวโรคาพิสุหลายโรคมีสอง หนึ่ง กายิกโรโคโรคทางกาย สองเจตสิกโรโคโรคทางจิตที่เสียบแทงหัวใจอย่างยิ่ง ปุถุชนคนหนาธรรมดา เกิดมาสิบปีไม่ป่วยก็มีร้อยปีไม่ป่วยก็มีปฏิญาณตนว่าไม่เคยป่วยก็มีจนตาย แต่โรคทางจิต เจตสิกโรโค เกิด ทุกคนทั้งกลางวันกลางคืนทุกเมื่อ รัตติญจะทิวาจะมุหุตตัมปิ โรคานังปจติ อัญญตระหิ อัญญตระขีนาสเวหิ คนทั้งหลายปฏิญาณตนว่าไม่มีความความไข้ความป่วยทางกายเป็นห้าปีสิบปีร้อยปีก็วิ่งจนตาย แต่ไม่มีใครเลยปุถุชนธรรมดาจะไม่เกิดโรค ทางจิต โรคโลคะโทสะโมหะเกิดทั้งกลางวันเกิดทั้งกลางคืนเกิดทุกเมื่อ นอนหลับอยู่ก็เกิดฝันไป อัญญตระ ขีนาสเวหิ เว้นเสียจากพระขีณาสพ ไอ้คำว่าขีณาสพนั่นคืออะไร พออีกแล้วเนี่ยโอ้ยเพิ่งไปเน่าทำไม ขีณะแปลว่าสิ้น ศพตัวนี้มาจากคำว่า ขีณะแปลว่าสิ้นอาสวะเนี่ยแหละคือขีณาสพ ตัววอภาษาบาลี มาถึงบ้านเรามันไม่ชัดเจนออกเสียงอย่างต่อแปลงเป็นตัวพอจึงเรียกว่าเป็นขีณาสพคนที่เป็นขีณาสวะ ภาษาบาลีว่าขีณาสวะ ผู้ทำอาสวะให้สิ้นแล้วนะ คือพระอรหันต์ อัญญตระขีณาสเวหิ เว้นเสียจากพระขีณาสพผู้ทำอาสวะให้สิ้นแล้วเท่านั้นถึงจะไม่มีโรคแท้เฮาเด้ เป็นอย่างที่เป็นบ่ได้สปวดหัว เนาะ ปวดท้องเป็นอัมพาตก็เป็นได้ตัวจะเป็นอย่างมันคนละโลกกันนะ คุณภาพของของของสติปัญญา ที่ศึกษาเรื่องภวิตปัญโย มีปัญญาที่พัฒนาและปัญญามีคุณภาพสี่ประการ หนึ่ง อโรคยะ ไม่มีโรค ไม่มีอะไรเสียบแทงหัวใจมาก สอง อนาวัชชะ ไม่มีโทษ ทางกายทางวาจาทางใจอยู่ที่ไหนไม่เบียดเบียนใครใครก็ไม่เดือดร้อนเพราะเรา การกระทำการพูดการคิดของเราไม่มีโทษ ต่อบ้านต่อเมืองต่อสังคมต่อสภาพแวดล้อมดินฟ้าอากาศต่อโลกทั้งหมด นี่คือคุณภาพของความรู้ที่เรียกว่าภวิตปัญโย สาม สุขวิปากะ มีความเป็นอยู่ด้วยความสุข บ่ได้ทุกข์อย่างอย่างเพิ่นนั่น บ่มีเงินพอบาทก็บ่เห็นว่าสิไปทุกข์กับผู้ใดบ่เห็นจมไปสู่วังทางหยานั้นใจมันสบายมีความสุขอยู่ ร่าเริงอยู่ สดชื่นอยู่แจ่มใสอยู่ในศีลธรรม ใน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 ข้อวัดปฏิบัติที่ตนเองไม่มีโทษมีภัยแก่ใคร สุดท้าย โกกุศลสัมภูตะหรือว่าโกสังสัมภูตะ มีความดำรงชีวิตอยู่ด้วยปัญญาอยู่ทุกเมื่อ ครบอันนี้คือคุณภาพของการศึกษาที่แท้ของเรานะ ฝรั่งมันมาพูดรวบเฉยๆว่าภวิตะปัญโยของเราว่า intellectual growth มันเราโลกรอดก็โตของฝรั่งเลยเฮงๆขี้ไร ผูกข้อตาขาดตัวตาอะไรที่สุด พอเราดูสิ ว่าเราเราเราพัฒนาไหมปัญญาของเราที่เรียกว่าปัญญาสิกขาอธิปัญญาสิกขาของเรา เดี๋ยวนี้เรามีโรคไหม โรคตัวนี้ภาษาบาลีว่าแปลว่าเสียบแทง ที่ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า disease นั่นนะมันไม่ใช่สันเด ของเราแปลว่าเสียบแทงอย่างยิ่งเสียบแทงความความเป็นอยู่อย่างยิ่งในจิตในใจ ในนี้ท่านหมายถึงความไม่มีโรคทางใจโพด มีก็มีน้อยๆอย่าให้ไม่มีหลายๆจะได้ผ่าตัดจะได้เข้าโรงพยาบาลมาก แล้วมานั่งอยู่นี่จริงๆเรียกว่ามามามารักษาอุโบสถเขาพ่อไม่ออก เป็นอย่างจะว่าอุโบสถอะไร อุปะแปลว่าเข้าไปโอสถะแปลว่ายาเขาไปยาเขามาปัวเจ้าของเนี่ยมันจะบอก เมื่อนางสลาจนมาปัวเจ้าของได้เนี่ย ภาษาเราว่าปัว ภาษาไทยว่าไปรักษาเข้าไปเยียวยารักษา ยาได้มีสองความหมาย ยาหนึ่งเป็นชื่อคำนาม เป็นนามศัพท์หมายถึง การเยียวยารักษาพยาพยาบาลยามเจ็บไข้ ยาสองเป็นคำกริยาแปลว่าประสาน อะไรที่มันมันมีรอยรั่วรอยร้าวเอาไปยาเราไปยามันบอก เฮือหัวยาเฮือ ขวดรั่วแก้วรั่ว ขันรั่วโอหัว ยาโอ ยาเรือยาแพยาข้างนอก ยาขันยาจอกยาข้างใน ยาจิตยาใจยาทั้งข้างในยาทั้งข้างนอกมันไม่ใช่ขันไม่ใช่จอกไม่ใช่เรือไม่ใช่แพต้องมาลงต้องมารักษาอุโบสถ อุปะแปลว่าเขาไปโอสถไปยาเขาไปยา บอกภาษาอย่างหนึ่งคือมันหลายหนึ่งแท้ ปกติทุกว่า แจ้งเลยแจ้งเลย เอาตัวนี้สักคน เป็นแจ้งแล้วตัวนี้นะคือว่าตาฝาด หกโมงกว่าแล้ว บอก อย่างอีกสักหน่อยเนาะสอบอีกสอบอีก สอบอีก สำนึกในการศึกษาทุกเมื่อสิกขิตพัง ในขณะที่ตาเห็น ในขณะที่หูได้ยิน ในขณะที่ลิ้นได้รสในขณะที่จมูกได้กลิ่น ในขณะที่กายได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ในขณะที่จิต คิดขึ้นมาเสพอารมณ์ดีอารมณ์อารมณ์ร้ายพอใจไม่พอใจ เวทนาเหล่านั้น ต้องสอบ ว่าเรายินดีไหมเรายินร้ายไหมเราวางใจไว้กลางๆได้ไหมเรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้ไหม นี่เป็นหัวใจของการศึกษา สำนึกในการศึกษาคือหัวใจของการศึกษาอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ไปให้มันจำหรอกครับให้เข้าใจแล้วก็สำนึกอยู่ตรงนี้ ความคิดเกิดขึ้นกลางคืน ก็ต้องมาอ่านกลางคืน อ่านหนังสือมันได้เต้นจุดไฟนะครับ แม่นบอก ใครจะอ่านต้องบอจุดไฟไว้เห็นหงแต่ความคิด มันได้ใต้ไฟอยู่บ่ได้ เออ หรือว่าใครมานอนเอาเอาไฟฉายมาไว้ข้างๆเวลาคิดกลางคืนมันจะไม่เห็น คิดไปบ้านผู้ก็ไปเห็นเบิด คิดไปหาหน้าหาผู้ใดก็เห็นเห็นหอนกดเขาผล เขาเลยดูภาวดีคือไม่เห็น มันต้องอ่านนะครับต้องอ่าน มันคิดปั๊บ ปฏิสังเวทีรู้พร้อมเฉพาะ โอ้นี่มันคิดไม่ใช่เราคิด ฟังแล้วคิดนะ ความคิด กับการรู้ว่าคิดมันคนละส่วนกันคนละอันกันไม่อันนี้ก่อนดิ ในขณะที่เราคิด เราจะไม่รู้ว่าเราคิดด้วยซ้ำไป แต่ในขณะที่เรารู้ว่าเรากำลังจะคิดเรื่องอะไรความคิดมันคิดไม่ออก เพราะตัวนี้มันถูกล็อกถูกตัดตอน เอาคืนมามารู้ว่ามันคิด มันจะตัดตอนเป็นท่อนเป็นท่อน ก็จะเห็นแต่มันเกิดขึ้น พอเรารู้ปั๊บมันกระดับเราจะเห็นมันดับไป ตอนนี้เป็นปริญญานะครับเอาเอาปริญญาซะก่อน เอาใครจะได้ปริญญา นิสิตของเราคงจะเรียนมาแล้วนะปริญญาสามต้องทำในชั้นโท ว่าไปเฉยๆดอกผมบ่ได้มาทำอย่างทำทีผมก็บ่ได้สอนของเขาอยู่เธอหนึ่งบ่ได้เศร้า บ่ได้ทำของมันอ่านเอาอยู่หนังสือ ปริญญาสาม คือการรู้ให้ยิ่ง หนึ่งญาตปริญญา กำหนดรู้อย่างเดียวพอ อย่างเราเราเรามานั่งสมาธิอยู่เมื่อความคิดเกิดขึ้นเรารู้ว่ามันคิดจบ นี่นี่เราทำทำปริญญาปริญญาตรี ของเราเรียนจากข้างในออกข้างนอกเจาะช่องกว้างออกกว้างออกกว้างออก แต่เราเราไปเรียนอยู่ทางนอกมันมันเอาจากข้างนอกเข้ามา มันจะดูจากทางกว้างเข้ามามุมมุมแคบ อย่างปริญญาตรี เรียนสเปะสปะ จับโน่นจับนี่มาพอพอเห็นรูปเห็นร่างพอเห็นโครงสร้างนิดหน่อยสเปะสปะไป พอปริญญาโทบีบแคบเข้ามาอีก เจาะลงไปอีกทำวิทยานิพนธ์ในเรื่องในเรื่องนั้นนั้นพอถึงปริญญาเอกเจาะลงไปอีกชำนาญเฉพาะ จะเรียกว่าด็อกเตอร์ ไม่ไม่รู้พวกเรานะ แต่ของเราไม่อย่างนั้น ของเราไม่อย่างนั้น เพียงแต่ญาตปริญญาเนี่ยมันยิ่งกว่าด็อกเตอร์แล้ว กำหนดรู้อย่างเดียวไม่ต้องมากไม่ต้องเอาสเปกสปะ แกคิดมาฉันรู้ แกได้ยินเสียงมาฉันรู้ว่าได้ยิน ในมหาสติปัฏฐานได้ถูกนะเห็นไหม ถ้ามันมันไม่ทัน เมื่อได้ยินเสียง ธรรมันจะ โสตัญจะธรรมันจะประชานติ รู้จักหูด้วยรู้จักเสียงด้วยคุณอ่ะ เมื่อได้ได้กินได้ได้กิน คานันจะธรรมันจะประชานติ รู้จักจมูกด้วยรู้จักกินด้วย เพื่อจะตัดตอน ฆ่าตัดตอนของมัน ถ้าสมมติว่าเรานั่งอยู่เราได้ยินเสียงถ้ามันกำหนดมันไม่รู้ทันก็รู้มารู้หูนี่ตัวหูอยู่นี้ เสียงอยู่โน่น คือพอจะบอยใบหูพี่ๆเจ้าของอยู่ไหมเอ๊ะ เมื่อเห็นหน้าขาวๆผมยาวๆปากแดงๆคิ้วโกงๆรู้ตาด้วยเป็นตาเอานี่เป็นตัวเห็น แล้วก็รู้ว่ามันเห็นด้วยรู้ว่าตานี่มันเห็นด้วย โสตันจะจะคุณจะโสตันจะธรรมันจะประชานติรู้จักหูด้วยรู้จักตาด้วยรู้จักคำด้วย ทุกวันนี้เราไม่ได้เราไม่ได้สวดกันเรื่อง มหาสติปัฏฐานสวด พระสมัยโบราณสวดได้แต่ไม่เลื่อนแปลไม่รู้เรื่องเหมือนกัน จะเป็นอะไรสิดีกว่ากัน สวดวัดพระโบราณพระ สมัยโบราณทำไหมธรรมจักร สมัยมหาสมัยสูตรเอิ้นว่าทำไหมธรรมจักรธรรมจักรกับสูตรเอิ้นว่าธรรมจักรสวดแต่ว่าได้แปลว่าจะ ผู้ฟังก็ฟังนอกไปได้บุญ แต่อาจจะไม่ได้ปัญญาเลย ญาตปริญญากำหนดรู้ซะก่อนมันคิดก็รู้ว่ามันคิดไม่ต้องซ้อมไม่ต้องไม่ต้องถามต่อไปมันคิดเรื่องอะไรมันคิดดีหรือมันคิดชั่วคิดอดีตหรือคิดอนาคตไม่ต้องสนใจ ตอนนี้เราจะทำปริญญาตรี ญาตะอย่างเดียวพอ รู้อย่างเดียวพอ คิดปั๊บก็รู้ปั๊บมันก็ดับปั๊บมันจะอายห้อง มันจะอายเป็นอยู่ได้ ไม่ได้ยากได้นี่ไงง่ายๆหนึ่ง เยซูไปคิดว่ามันอยู่ไกลมันอยู่ใกล้ๆเพียงแต่ว่าเรานั่งนั่งคอยให้มันคิด มันคิดมันรู้จริงๆคือคือ คือพุทธาวานแหเนี่ยนะ ไปหาแหดาไปตากแดดโลโลทาปลาวอด เคยบอกว่าอย่าง มันบ่อยบุญมันก็วานแหสุขมันกุ๊บได้ปลาคอไง จอบดูมันคิดมันเหมือน จ้องดูปลาผกปลาโผง จะเอาแหทอดใส่มัน มันหนคิดปั๊บเราก็รู้ปั๊บคือมันวานแหใส่ปลาเนี่ย มันก็รีบหยุด มันคิดไปไม่ได้เพราะเรามารู้มันก่อน หยุดปั๊บ เขาก็เศร้ามาคิดอีกเลยมันไม่ได้เศร้าไม่ได้เศร้าเลยมันคิดอีก ก็รู้อีก คิดอีกก็รู้อีกคิดอีกก็รู้อีกนานๆเข้ามันคิดไม่ทันเรารู้ก่อนมัน ความรู้มันจะแซงหน้า พอยึกยักจะคิดทางนี้ก็ยึกยักจะรู้มันก็ยึดจึ๊กเรียกว่าหน้ากันตัวนี้ญาตปริญญา เมื่อดูเข้าทีเข้าทีเข้าเห็นมันเกิดขึ้นแล้วเห็นมันดับตอนนี้เห็นแต่ก่อนตอนแรกๆจะเห็นแต่มันเกิดโอ้เกิดแล้วความคิดเกิดแล้วไม่ใช่เราเราคิด พอเราจ้องดูแต่เราจะเห็นมันดับด้วย ตัวนี้เป็นปริญญาโทแล้วเป็นตีรณะปริญญาแล้วโอ้เกิดขึ้นแล้วก็ดับหนอเกิดขึ้นแล้วก็ดับหนอก็เกิดดับเกิดดับมันเป็นยาคู่วะเนี่ย เป็นเป็นยาคู่แท้เลย เป็นแน่เลยว่าเคยยาคู่ ฉลาดอยู่ถึงไหนเลยเออบ่เป็นยาคู่บอก ถ้าเห็นความเกิดความดับ ภิกขุปัญญาวาโหติอุทยัตถคามริยาอริยายะปัญญายะสมนาคโต นิเพธิกายะสมาทุกขายะคามริยา ภิกษุผู้ประกอบอยู่ด้วยปัญญาเห็นอยู่ซึ่งความเกิดดับอันประเสริฐเช่นนี้เป็นปัญญาแห่งอริยเจ้าอย่างนี้ เธอย่อมชำแรกกิเลสไปสู่ความสิ้นทุกข์โดยชอบเอโสสังโฆ นั่นแหละคือสงฆ์ เอโสสังโฆอัญญายะ สาระอัญญาสิ เอสะสังโฆเพขะสันอัญญาสิ เอสะสังโฆตะจะอัญญาสิ นั่นแหละคือสงฆ์ที่เป็นยาโครู้แก่นนั่นแหละคือสงฆ์ที่เป็นยาคูรู้เปลือกนั่นแหละคือสงฆ์ที่เป็นยาคู ผู้รู้กับผี พูดนา ซ้ำนี่ก็ได้เป็นยี่คู่เลยเด้ พ่อแม่ออกก็เป็นน้ำขันหูจังสิบ่ต้องบวชหาอุปชาใส่ดอก คนเดียวเป็นอุปชาให้อยู่ด้วยไง หูเนี่ยบอกคิดเป็นคือกันสู้นั่นก็ได้ กลางคืนก็คิดเป็นกลางเว้นก็คิดเป็น อันนี้เราจะทำความเพียรได้ติดต่อทุกเมื่อ ยืนก็คิดเป็นนั่งก็คิดเป็นนอนก็คิดเป็นนอนขาขึ้นหาก็คิดเป็นนอนตะแคงก็คิดเป็น บ่ได้ใต้ไฟให้มันดอกมันเห็นนุ่มโย ตัวรู้ก็เหมือนกันต้องรู้จักมัน อ่านมันให้ออกที่จะบอกมันได้ เมื่อเรารู้เข้าใจจัด มันดับ ตอนที่มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับเห็นเข้าก็เป็นปริญญาโทเรียกว่าเรียกว่า ตีรณะปริญญา รู้จนพิจารณาเห็นว่ามันเกิดมันดับ ต่อมามันจะคิดไม่ได้ ไม่ใช่ผมพูดเองนะท่านจะเห็นถ้าท่านทำตามผม เห็นแล้วจะรู้ว่าโอ้มันคิดบ่เป็นก็มีตัวนึงเบิดจะมีตัวไหนซื้อซื้อเบื่ออยู่คือมีบาทเนี่ยโง่ คือว่าคิดนอกไปเนี่ยบางทีก็ สองวันสามวันสี่วันห้าวันสิบวันเป็นเดือนเป็นปีก็มี พอไปถึงตอนนี้จะเห็นมันซื่อบื้อ ตึงเป๊ะ อยู่ในหัวในอยู่กับปัจจุบันเนี่ย ไม่มีอดีตไม่มีอนาคตดอกไม่มีสัญญาใดจะมาจับไม่ไม่มีการยึดมั่นถือมั่นในสัญญาสังขารทั้งหลายก็ปรุงไม่ได้ก็ยึดไว้อุเบกขาสัมโพชฌงค์ โพชฌงค์ทั้งเจ็ดเป็นตัวการเครื่องมือตรัสรู้ ที่ว่าโพชะอังคะ องค์แห่งการตรัสรู้ ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า the seven factor of enlightenment องค์ประกอบแห่งการตรัสรู้เจ็ดประการ อันนี้ไปทำแต่เป็นเหตุให้ผมเหนื่อย ไปแสดงทางอยู่วอชิงตันดีซีให้ให้โยมมาแปล มันแปลบ่ถึกกัน เพราะว่า seven โพชฌงค์เพราะว่า ฝรั่งก็ว่าหูจัก มา แปลเลยบอกว่าแปลไหม มันแปลไม่ถูกมันไม่ตรง ก็จะแปลอย่างนี้นะบอกเขาจะแปลอย่างนี้นะ ฝรั่งได้ยินบอกบราโววิเศษที่สุดอาจารย์เทเองไม่ต้องแปล ผู้อื่นแปลสิเวลาของบอกเข้าใจ ก็เลยมานัดหัวกระบาลต่อไปหาหาตัวหัว ไอ้ตัวเพื่อสุดเลย เมื่อเมื่อเรารู้ว่าทันมากๆมันไม่ต้องคิดเลยที่มันคิดไม่ได้ตัวนี้มันดับ ก็เรียกว่าปหานะปริญญาแม่นจะบอกหน่อยที่เฮียนมาทำโทษ รู้จนฆ่ามันทิ้งหรือปหานมันซะ กิเลสก็เกิดมาไม่ได้เอเทสาตัณหาปชนาตัณหาปชติ เอเทสากิเลสาปสมนากิเลสาปชติเมื่อกิเลสตัณหาจะเกิดขึ้นก็เกิดตรงนี้ เมื่อมันจะดับก็ดับตรงนี้เพิ่นว่า มันจะเกิดขึ้นตรงที่ตาเห็น มันจะเกิดขึ้นตรงที่หูได้ยินมันจะเกิดขึ้นตรงที่จิตใจมันคิด ก็มาปราบมันตรงนี้ เอเตเอเทสาตัณหาปหิยมานาตัณหาปหิยติ เอเทสากิเลสาปหาสมนากิเลสาปหาจติ เมื่อจะฆ่ากิเลสเมื่อจะละตัณหาก็ละตรงนี้ เพราะมันเกิดตรงนี้ นี่คือปริญญา นี่คือการตรวจสอบ examination check and balance of education นักเรียนนิสิตนักศึกษาวันนี้สอบตลอดสอบตอนเช้า ไม่ได้สอบภาคเย็น แต่ภาคเย็นไปภาคเรียนต่อ ศึกษาต่อ ภาคไปตักอาหารก็ไปภาคสอบนะ สอบดูในบาทดีๆนะพอดีไหม วันนี้น่าจะพอดี วันแรกน่าจะเหลือบาทมาก เพราะยังปรับไม่ไม่ถูก คิดเพิ่มเรามันสวยมันมันสายด้วย ผมก็อนุโมทนาไปเกิดถึงสี่เอ็ดโมงท่านก็จะหิวเวลาตักก็ว่าจะให้มันพอดีเลยจะเอาจักหน่อย คือจะคักนะจักหน่อยคือแสบมันหิวตักใส่แต่ก็เริ่มล้นบาท แต่เมื่อวานนี้อาจจะไม่พอ หลาบเต็มมือซื่น บ้ามือมือซื่นกินมาเบิดไปมือเสียวพอดีพอดีพอหน่อยได้บัดนี้บ่พอ ไม่เป็นไรกำลังสอบตกไม่เป็นไรได้ไม่เป็นไร มาสอบใหม่วันนี้พอดีเป๊ะแม่นบอก มันแต่อยู่แต่อัตตาได้เหมือนเรื่องนี้สิสอบตกไอ้ภาคสองอยู่ประมาณนี้ น่าจะไม่ตกเนาะเป็นแต่หักแต่หักลูกหลานดีเว้ยทุกคน สมควรแก่เวลาตรวจสอบไตรสิกขาด้วยภาวนาสี และก็วัดผลด้วยปริญญาว่าเราจะสอบได้ไหมเราจะจบปริญญาไหนวันนี้ อย่างน้อยที่สุดขอให้ได้ญาตปริญญากำหนดรู้อย่าขี้เกียจเวลาคิด เวลาได้ยินเวลาได้เห็น เวลาได้สัมผัส เวลาอารมณ์ใดมันคิดขึ้นมาความรู้สึกคิดขึ้นมาให้รู้ รีบรู้ไวๆนั่นเป็นการสอบ เอาผลญาตปริญญา ถ้าผู้ใดเห็นความรู้เกิดขึ้นทีขึ้น จะเห็นความความเกิดความดับของความคิดเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับเกิดผู้นั้นได้ปริญญาโท ตีละนะปริญญา รู้ด้วยด้วยการพิจารณาจน รู้จนเกิดการพิจารณาเป็นเห็นความเกิดความดับ แต่ถ้าผู้ใดไวกว่าเพื่อน เห็นเกิดเห็นดับจนไม่มีความหมายอะไรจนเฉย คิด ก็เหมือนไม่ได้คิดอะไร ได้ยินก็เหมือนไม่ได้ยินอะไร เหมือนไม่ได้ฟัง เห็นก็เหมือนไม่ได้ไม่ได้เห็นอะไรเพราะไม่ได้ดูผู้นั้นจะเฉยอยู่ในอารมณ์ อารมณ์ทั้งทั้งทุกอย่างรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสจะจะไหลผ่านไหลผ่านเหมือนสายลมพัดเบาๆผ่านยอดไม้ชายเขา แล้วพวกนั้นแหละคือคือปหานปริญญา ได้ประหารกิเลสบางส่วนไปแล้ว ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมไปแล้ว ก็คือปริญญาเอก บางคนไวนะไม่ใช่ง่ายนะไม่ไม่ใช่ไม่มีนะ บางคนอาจจะมีวาสนากถาธิการที่สั่งสมมา พอสมควร อาจจะชำนาญในด้านนี้ได้ง่าย วันนี้สมควรเก็บเวลาเนาะ สอบก็สอบมาได้มาแล้วได้ก็คงจะได้มาแล้วตกก็คงจะตกมาแล้วตรวจสอบกันสสมควร จึงขอยุติลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอความเจริญงอกงามในอริยยธรรม ธรรมอันประเสริฐจะนำออกไปเสียจากความทุกข์ในวัฏสงสารนี้ จงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลาย ด้วยเสขปฏิปทานี้ ลมหายใจอันบริสุทธิ์งดงามแห่งเสขปฏิปทา จงเกื้อกูลต่อสภาวะทั้งหลายทั้งปวงโดยรอบ บริเวณรอบๆนี้ทั้งเทพเจ้าเหล่าเทวา เทพเจ้าเหล่ามนุษย์ปวงสรรพสัตว์ทั้งหลายจงได้รับผล บุญกุศลที่เราได้มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติอยู่ในขณะนี้บรรยากาศแห่งลมหายใจอันบริสุทธิ์แห่งเสขปฏิปทานี้ จงหุ้มห่อ โอบอุ้มคุ้มครอง สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย ให้สงบงามอยู่เย็นเป็นสุขด้วยอำนาจแห่งธรรมนี้โดยทั่วกัน
ทำให้มัน
ทุกท่านทุกคน ทุกลูกทุกองค์เทอญ
อันนี้มันมัน มันอ่อน